วันนี้เราจะมาเที่ยวเทศกาลขนหัวลุกนะคะ ที่วัดวรเชษฐ์พระนครศรีอยุธยา เดี๋ยวเรามาดูแผนที่เข้าชมก่อนนะคะ
อะไรวะ
ก่อนอื่นนะคะ ต้องไปลงทะเบียนเข้างานกันก่อนนะคะทุกคน
พี่ๆที่เพิ่งเข้างานมานะคะ น้องขอรบกวนหน่อยนะ รบกวนลงทะเบียนได้ทางนี้เลยนะคะ ลงทะเบียนเข้างานนะคะ รบกวนลงทุกคนนะคะ ท่านใดไม่มีโทรศัพท์มือถือลงได้ลงชื่อได้ที่กองอำนวยการเลยนะคะ
บรรยากาศน่ากลัวมากเลยค่ะทุกคน มาดูกันเร็วๆเข้า เราจะมาเข้าอุโมงค์แล้วนะคะ ดูอุโมงค์นี้แล้วน่ากลัวน่าสยดสยองมากเลยค่ะ หวังเวงเกิน
อะไรวะเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลย
ออกกันดีกว่าทุกคนข้างในไม่รู้มีอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ ออกกันดีกว่าค่ะ
สงสัยต้องไปดูข้างบนหรือเปล่า
มีม้าหมุนด้วยอะ ตรงนู้นมีสาวน้อยตกน้ำไปดูกันเร็ว
สาวน้อยตกน้ำล้อเล่นป่ะ
ชิงช้าสวรรค์ก็มีด้วยอะทุกคน
นี่โอ้โห
หนังกลางแปลงอะ ไม่เคยดูมานานแล้วขอดูหน่อยนะ
อ๋อนู่นเห็นป่ะอ๋อดูน้องนี่เห็นป่ะนู่นดูพี่หนูเห็นป่ะ ถ่ายรูปกับพี่ป่ะ
ถึงตรงนี้นะคะเราต้องซื้อคูปองเข้าไปนะคะ
นู่นเหนือข้างบนนู่น นู่น
ไม่รู้เข้าไปทำอะไรกันเราไม่เข้าค่ะ
เห็นไหมน่ะ
ลูกกลัวค่ะ ลูกไม่กล้าเข้า ใครนั่งทำอะไรข้างบนน่ะ